สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางสู่โลกของเพลงและดนตรีไทย พร้อมร่วมค้นหาคุณค่าของภูมิปัญญาเพลงและดนตรีไทยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ภูมิปัญญาไทยมีคุณค่าและความสำคัญอย่างไรครูจะยกตัวอย่างพอสังเขปดังนี้ หนึ่ง ภูมิปัญญาไทยแสดงให้เห็นถึงการอนุรักษ์ที่ดีงามทั้งจารีตประเพณีวัฒนธรรมและการประดิษฐ์คิดค้นเพื่อใช้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างมีคุณค่า สอง ภูมิปัญญาไทยก่อให้เกิดศิลปะของชาติเช่นจิตรกรรมลายไทยการฟ้อนรำเครื่องดนตรีไทยแสดงถึงความเป็นอารยธรรมของชาติ สาม เสริมสร้างให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิในความเป็นไทย บุคคลและภูมิปัญญาทางดนตรีไทยที่สำคัญมีใครบ้าง บุคคลและภูมิปัญญาทางดนตรีไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีจำนวนมาก อาทิเช่น รัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์เพลงบุหลันลอยเลื่อนหรือบุหลันลอยฟ้า ครูมนตรีตราโมบได้แต่งเพลงใต้ติ่งสามชั้นและมีความสามารถในการติชมอย่างยิ่ง พระยาประสานดุริยศัพท์แปลกประสานศัพท์ได้เป็นเจ้ากรมปีพาทย์หลวงในสมัยรัชกาลที่หกและได้แต่งเพลงเชิดจันทร์สามชั้นพราหมณ์เข้าโบสถ์ธรณีร้องให้มอญร้องให้เป็นต้น มีความสามารถในทางดนตรีอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องขลุ่ย ครูบุญยงเกตคงได้เป็นหัวหน้าวงดนตรีไทยกรุงเทพมหานครจนเกษียณอายุเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในทางดนตรีอย่างยิ่งบรรเลงปี่พาทย์ได้ทุกชนิดโดยเฉพาะระนาดเอกซึ่งได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์กรมหมื่นพิชัยมหินทโรจม ได้ทรงแต่งเพลงลาวดวงเดือน ครูทองดีสุจริตกุลมีความสามารถโดดเด่นในการเล่นจะเข้เคยเดี่ยวจะเข้ถวายหน้าพระที่นั่งและเคยอัดแผ่นเสียงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เริ่มเป็นครูสอนในวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรทำหน้าที่สอนจะเข้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลงได้แต่งเพลงไว้เป็นจำนวนร้อยร้อยเพลงและมีชนิดที่ทำแนวทางบรรเลงเปลี่ยนไปจากของเก่าเรียกว่าทางเปลี่ยนและเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีอังกะลุง คุณค่าในดนตรีที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย หนึ่ง วัฒนธรรมทางดนตรีพื้นบ้านภาคกลาง ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทตีและเป่าเรียกรวมเป็นเครื่องตีเป่าซึ่งถือเป็นเครื่องประโคมดั้งเดิมที่เก่าแก่ที่สุด สอง วัฒนธรรมทางดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ยุคแรกส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีและได้พัฒนาเป็นเครื่องดีดและสีซึ่งเกิดการประดิษฐ์ธนูเพื่อเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการล่าสัตว์เช่น พิณเพี้ยสล้อซึงซ้อชนิดต่างๆ สาม วัฒนธรรมทางดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ ดนตรีกลุ่มวัฒนธรรมหมอลำเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดในภาคอีสานมีการขับร้องและเป่าแคนประกอบพิณเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมรองลงมา ดนตรีกลุ่มวัฒนธรรมกันตรึม ดนตรีกลุ่มวัฒนธรรมโคราชเพลงโคราช สี่ วัฒนธรรมทางดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ได้แก่ วัฒนธรรมทางดนตรีที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นการเล่นมะตือหรือในหมู่ชาวไทยมุสลิมและการเล่นตะครึมในหมู่ชาวไทยพุทธ เป็นต้น ประเพณีเช่นการเล่นกาหลอในงานศพ การดำรงชีวิตเช่นเทศกาลชักพระ การเสริมสร้างความสามัคคีเช่นกรือโต๊ะและบานอชาวบ้านจะร่วมกันทำขึ้นมาเพื่อใช้เล่นสนุกร่วมกันและใช้แข่งขันกับหมู่บ้านอื่น